สวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงเลงแรเทือนครับผมครับวันนี้หนุ่มทองแดงก็มาตอบคำถามที่ FC ถามกันมาครับผม ถามว่า เมื่อที่ฝนตกหลายๆวัน แล้วฝนแล้ง เราจะกรีดยาง สัก หลายๆเช้าต่อเนื่อง กันได้ไหม หนุ่มทองแดงก็มาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนครับผม ว่าโดยปกติ ที่เรากรีดยางกันเราก็จะกรีด2พัก1 3พัก1หรือสวนที่กรีดเปิดกรีดหน้าครึ่งต้น เราก็จะ กรีด1พัก1อยู่โดยปกติ ถึงทีนี้ถามว่า ย้อนไปถึงคำถามว่า ถ้าฝนตกหลายๆวัน แล้วมีโอกาส ที่ว่าฝนมันแล้งต่อเนื่องกันสัก2 วัน 3 วันว่าเราสามารถจะกรีดต่อเนื่องเลยได้ไหม สำหรับคนที่ว่ากรีด2พัก1อยู่ เราก็สามารถที่ว่ากรีด3ได้ กรีด3ได้กรีด4ได้ไม่ให้เกิน4นะครับผมประมาณนั้นต้นยางก็จะรับได้ยางก็จะออกดีครับผม แต่สำหรับคนที่เปิดครึ่งต้น สำหรับคนที่เปิดครึ่งต้นที่โดยปกติแล้วเรากรีด1พัก1อยู่ เราก็สามารถที่ว่ากรีด2พัก1ได้ ครับผมเพราะว่าเราต้องช่วงชิงกับฝนในช่วงนี้ที่ว่า ราคากำลังขึ้นครับผมก่อนสิ้นปีของทุกปีสังเกตดูได้เลยครับผมราคายางจะขึ้นสูง และก็วันนี้อยู่ที่ราคา41ราคาน้ำยางอยู่ที่41ขี้ยางหนุ่มตรงไหนก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาจะอยู่เท่าไหร่ แต่สำหรับน้ำยางตอนนี้ขึ้นไปที่41 บาท พรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นอีกครับผมจนกว่าจะสิ้นปีและก็เริ่มปีใหม่ แต่หลังจากปีใหม่ราคาก็จะลดลง เพราะว่าโรงงานการผลิตเขาก็ได้เขาเรียกว่าปิดสายพานการผลิตอยู่สักประมาณ 1-2 อาทิตย์ประมาณนั้นเพื่อให้พนักงานได้หยุดตอนสิ้นปีไปใช้โบนัสกันนั่นเองครับผม แต่ทีนี้ย้อนกลับมาก่อนเราว่า สำหรับคนที่ว่า ไม่ใช่อยู่ในภาคใต้สำหรับคนที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออก ที่เข้าช่วงฤดูหนาว เข้าช่วงฤดูหนาวแล้วก็ไม่มีฝน พี่น้องก็กรีดในปกติของพี่น้องครับผมกรีด1พัก1หรือ2พัก1ไป อย่างปกติ สาเหตุอะไรที่ว่าไม่กรีด3ไม่กรีด4เพราะว่าฝนแล้งอยู่ตลอดเมื่อที่ฝนแล้งอยู่ตลอดต้นยางก็ขาดน้ำเมื่อต้นยางขาดน้ำพี่น้องจะไปโหมกระแสตรงนั้นไม่ได้ครับผมเพราะว่ายิ่งพี่น้องกรีด เยอะเกินไปทำให้ต้นยางยิ่งขาดธาตุอาหารสารอาหาร ก็พยายามกรีดได้ปกติ1พัก1 2พัก1สำหรับในพื้นที่ที่ว่าฝนแล้ง ฝนไม่ตกแห้งแล้ง นั่นก็คือพยายามทำความเข้าใจว่า แล้วแต่เราอยู่ในพื้นที่ไหน ถ้าเราอยู่ในพื้นที่โซนภาคใต้ที่ฝนเยอะเราก็สามารถช่วงชิงได้ช่วงที่ฝนแล้งแต่สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกหรือ ประเทศลาว ที่ฝนมันแล้งเนี่ยฝนมันแล้งอากาศหนาวเนี่ยเห็นว่ายางออกดีเนี่ยพี่น้องต้องบำรุงเลย ต้องบำรุงให้ดีต้องบำรุงให้ถึงเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ยางกำลังสละใบด้วยกำลังเริ่มเข้ากับช่วงใบร่วง และก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่ายางติดโรคใบร่วงด้วย เพราะโดยปกติแล้วเดือนมกราเดือนกุมภาใบยางถึงจะเหลืองนั่นก็คืออยู่ในระยะปกติ และก็เดือนประมาณเดือน กุมภามีนาเมษาช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แตกยอดนั่นก็คือยางที่ปกติแต่ถ้าว่าสวนไหนที่อยู่เดือนธันวาเดือนมกราตรงนี้เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วแสดงว่ายางสวนนั้น เป็นยางที่ใบถูกโรคถูกยาใบร่วงหล่นก่อนหน้านี้ต้องการการบำรุงที่สูง ทั้งปุ๋ยทางต้นและปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดินพยายามเน้นสูตรตัวหน้าไว้เยอะหน่อยเพื่อบำรุงใบที่ดี สำหรับปุ๋ยน้ำพาราไวปุ๋ยน้ำคนขี่ม้า สามารถใช้ได้ระยะถี่ขึ้น ก็คือเดือนละ2 ครั้ง สำหรับในพื้นที่ปกติ ต้นยางที่ไม่ติดโรคอะไรก็เดือนละครั้งเหมือนเดิมครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมเราอยู่พื้นที่ไหนเราต้องทำความเข้าใจอย่างนั้น อย่าเข้าใจรวมแล้วเอาไปใช้แบบผิดๆสวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เตือนฝากไว้ด้วยนะครับผม
ไม่คนขี่ม้าพาราไว ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมีบำรุงต้นยาง เพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำยางใช้กับต้นยางทุกสายพันธุ์ทุกช่วงอายุของต้นยาง ถ้าเหนือโรคกรีดเดือนละครั้งเท่านั้นคนขี่ม้าคนขี่ม้าพาราไว